ความเสี่ยงของ AI ที่เกินจะควบคุมได้ ผู้นำโลกเทคโนโลยีร่วมเสียงเรียกร้องให้ชะลอการพัฒนา คุณคิดว่า AI ที่มีสติปัญญาเกินมนุษย์จะเป็นสิ่งดีหรือไม่ หรือมันจะเป็นภัยคุกคามต่ออนาคตของเรา คำถามนี้กำลังกลายเป็นจุดโต้แย้งร้อนแรงในวงการเทคโนโลยี หลังจากที่กว่า 800 ผู้นำด้านเทคโนโลยีนักวิทยาศาสตร์และบุคคลสำคัญจากหลากหลายวงการร่วมลงนามเรียกร้องให้ชะลอการพัฒนา Superintelligence Superintelligence หรือ AI ที่มีสติปัญญาเกินมนุษย์ก่อนที่จะมีมาตรการควบคุมและฉันทามติที่ชัดเจน แถลงการนี้เปิดเผยถึงความกังวลที่ AI ที่มีปัญญาสูงเกินมนุษย์อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรงเช่นการทำให้มนุษย์ตกงานอย่างกว้างขวางการสูญเสียเสรีภาพและสิทธิพื้นฐานของมนุษย์และแม้แต่ความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศและอนาคตของมนุษยชาติ แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มผู้ลงนามนี้ไม่ได้เป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน AI เท่านั้น แต่ยังมีบุคคลสำคัญจากหลากหลายวงการเช่นสตีฟ วอซเนียกผู้ร่วมก่อตั้ง แอปเปิล ริชาร์ด แบรนสันผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทเวอร์จินและแม้แต่เมแกน มาร์เคิลสมาชิกราชวงศ์อังกฤษซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงและความกังวลที่กว้างขวางของประเด็นนี้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปแม้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน AI เช่น xAI OpenAI และ Meta จะกำลังแข่งขันกันพัฒนาโมเดลภาษาขนาดใหญ่ แต่แถลงการนี้เน้นย้ำว่าการพัฒนา AI ที่เกินจะควบคุมได้ควรถูกชะลอก่อนจนกว่าจะมีฉันทามติทางวิทยาศาสตร์และกฎหมายที่ชัดเจนเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือเราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนา AI ที่รวดเร็วหรือความปลอดภัยของมนุษยชาติมากกว่า คุณคิดยังไง มาร่วมพูดคุยในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ